โอ้โห วันนี้ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนเลยนะครับ 27 พฤศจิกายนวันที่หลายคนรอคอยนะครับ ใครเจอคลิปนี้ ใครเจอโพสต์นี้ ขอให้หมดหนี้กำลังใจเราดีนะ หมดหนี้มีทรัพย์ หมดหนี้มีสุข หมดหนี้มีแต่ทรัพย์สินเพิ่มพูนทวีคูณร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน จงมาเกิดกับทุกท่าน เงินทองไหลมาทุกช่องทางนะครับ ค้าขายก็ขอให้คล่องตัว จะทำประกอบสมาอาชีพอะไรก็ได้เงินมาโดยง่ายดาย โดยไม่มีอุปสรรค โดยไม่มีหมู่มารมาขวางกั้น รอบกายไปทำงานหรือเดินทางไปไหนนะครับ ก็ขอให้มีแต่คนดีมีศีลธรรมนะครับ คนอัปปีจังไร คนเสน่ห์จังไร หรือสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ออกไปให้หมดนะครับ คนเห็นแก่ตัว คนที่หวังจะมาปอกลอก คนคดคนโกง คนไม่ซื่อ คนไม่ซื่อสัตย์ ออกไปให้หมดนะครับ มีแต่กัลยาณมิตรนะครับ มีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำจุนตลอดเวลานะครับ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านตลอดเวลาแล้วกันเนาะ เฮงเฮงปังปังตังเข้ารัวๆนะครับ พิมพ์อธิษฐานขอพรให้กับตัวเองแล้วกัน แล้วขอให้พรที่ท่านขอสำเร็จโดยฉับพลันทันใจภายใน 1-2 วันนี้เรามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ หมดทุกข์มีสุขหมดทุกข์มีทรัพย์แล้วกันนะครับ จากผมบอยเศรษฐีนาคราชครับ สาธุสาธุสาธุในวันนี้ พุธ 27 พฤศจิกายน สาธุครับ